ว่าไงแก เออ ใช่ เมื่อวานนี้ไปมา ฉันไปพารากอนมาด้วยแหละแก อุ๊ยอยากให้บอกเลย โอ้ เจอ ฮะ เอาอะไรนะ มีปัญญาซื้อเองเหรอ บ้า โอ้โห แหม ทำเองก็ได้นะแก ไม่ต้องมาพึ่งฉันหรอก เออ แล้ว ไม่มี เหว เออ อุ้ยแก สายนอกว่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ว่าไง ลูกค้าเหรอ โอนมา สวัสดีครับ พนักงานรับสายครับ ใครนะคะ ใคร เดี๋ยวนะคะ โอ๊ย ไม่มีหรอกครับ เดี๋ยวขอชื่ออีกรอบนึง ใครนะ เดี๋ยวนะคุณ ตกลงคุณต้องการคุยกับสุชานาถหรือนุชนาถ แจ้งให้นิดนึง นุชนาถ โอเค นุชนาถนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ เอ๊ะ หรือว่าคุณจะลองโทรเข้ามาใหม่ดี อ๋อ ได้ ได้ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวโอนให้นะคะ วันหลังคุณก็ช่วยตรวจสอบชื่อนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเขาแบบว่าชื่อซ้ำกันเยอะอะ โอเคนะครับ โอเค อะไรไม่รู้ ชอบโทรผิด นุชนาถกับสุชนาถเนี่ย เซ็งจริงเลย
ว้า ไอ้หนุ่ม ถ้างั้นจัดมาอีกดอก ฝันชัดๆ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ขยี้ พอเลยจัด
อืม Marketing ไม่รับสายค่ะ คุณกิ๊กนะคะไม่ทราบจากที่ไหนคะ คุณนิดจาก D Network นะคะรบกวนถือสายรอสักครู่ค่ะขออนุญาตโอนสายนะคะขอโทษที่ให้ถือสายรอนะคะคุณนิดเผอิญว่าคุณกิ๊กติดประชุมอยู่นะคะไม่ทราบมีอะไรฝากไหมคะ โกเรจินนะคะ โกเรจิน10ล็อตค่ะไม่ทราบให้จัดส่งวันไหนคะ ส่งวันที่1ธันวาคมนะคะมีระบุเวลาไหมคะ ตั้งแต่10โมงเป็นต้นไปนะคะ ขออนุญาตเบอร์ติดต่อกลับด้วยค่ะคุณนิด 02 ค่ะ 718 7000 ขออนุญาตทวนนะคะ สั่งเป็นกริจินนะคะ10ล็อตนะคะ ส่งวันที่1ธันวาคมตั้งแต่10โมงเป็นต้นไปนะคะ เบอร์ติดต่อกลับนะคะ 027187000 นะคะ ค่ะ มีข้อมูลอื่นเพิ่มเติมไหมคะคุณนิด ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ